ผมว่าความเชื่อเนี่ยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะมันเป็นสิ่งที่เขาเจอพระพุทธศาสนาเขามีแกนอยู่บอกว่าอย่าเชื่ออะไรที่ท่านสอน ให้ไปเจอด้วยตัวเองให้ไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง
มันเข้ากันหมดไง เราไม่ต้องมาติอะไรแล้ว เพราะเข้ากันหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะด้านพุทธศิลป์ ไม่ว่าจะด้านพุทธคุณ ครบหมดแล้ว มีอย่างเดียวว่า จะขายไม่ทัน
หนูเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
รู้มันนิดเดียว
รู้มานิดเดียว
เคยได้ยินอยู่บ้างนะ
ยินดีกับเขาด้วยอะไรเงี้ยที่เขาได้ทำกับอาจารย์เพราะอาจารย์ก็แบบ คือที่สุดของอาจารย์เหมือนกันอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นงานแบบ ที่เราเห็นผ้ายันทั่วๆไปนะนี่มันเป็นซุปเปอร์ผ้ายันไปเลยว่าได้นะอันนี้ประมาณนี้นะประมาณนี้นะผมเห็นแล้วผมว้าวนะผมชอบนะ
โอ้โห หนักเข้าไปอีกเย็ดโดคือใครที่แบบว่าเหมือนที่ผมบอกอะพี่ถ้าเชื่อในเรื่องเครื่องรางของขลังเชื่อในตัวแบบผลงานอาจารย์อะไรเงี้ยหรือเชื่อหรือชอบในสิ่งที่ดีทำคืออันนี้คือทุกอย่างแบบ รวมตัวกันแล้วแบบ ผมว่าแบบ ลงตัว ในความรู้สึกผม เย็ดโดยเอาไหนที่มันใช้ได้กันนะพี่ ไอ้ห่ากูก็ไม่นึกว่ากูต้องวิเคราะห์หนักไง แต่คือกูก็แบบไอ้เหี้ยเอ้ยตอบตามที่กูรู้สึกอะ
ดี ไม่รู้จักครับรู้จักแต่พวกอาจารย์เฉลิมชัยอะไรอย่างเงี้ย
พยายามจะบอกทุกคนว่าดีเป็น Applied Artist ดีเป็นศิลปินประยุกต์นะครับเพราะว่าดีค่อนข้างมีความหลากหลายในตัวเองไงถ้าอย่างที่ดีบอกว่าถ้าสัมภาษณ์จริงมันต้องแบบมีหลายมิติมากเลยเราเป็นทั้งแบบCreative Event แฟชั่นเราเป็นทั้งศิลปินวาดรูปอะไรเงี้ยเรามีหลาย part ซึ่งแต่ละ part อะความแตกต่างของกระบวนการคิดการทำงานมันก็คนละทางกันประมาณนั้น เอ้ยเคไม่รู้ซิปว่ะ โชว์ของไปพี่
เคยทราบนะครับเพราะว่าเขา เคยลงใน โซเชียลเขาอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น ในช่วงนี้